สงครามระหว่างยูเครนและรัสเซียทำให้องค์กรที่เคยปฏิบัติการในเงามืดเผยโฉม สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาชื่อของแวกเนอร์ดังก้องโลกอีกครั้งเมื่อพวกเขาประกาศก่อกบฏเตรียมโค่นล้มกระทรวงกลาโหมรัสเซีย ก่อนหน้านี้เยฟเกนี ปริโกชินหัวหน้ากลุ่มแวกเนอร์แทบไม่เคยปรากฏตัวต่อหน้าสื่อ แต่วันนี้เขาออกมาดับเครื่องชนกล่าววิจารณ์การทำงานของกระทรวงกลาโหมอย่างเผ็ดร้อน หลังจากที่ผ่านมาแวกเนอร์ถูกทิ้งขว้างให้ต้องต่อสู้เพียงลำพังไร้ซึ่งกำลังสนับสนุนและยุทโธปกรณ์จากรัสเซีย แวกเนอร์มีชื่อเต็มๆว่า PMC Wagner ย่อมาจาก Private Military Company นั่นหมายความว่าพวกเขาเป็นบริษัทเอกชนที่ผลิตทหารรับจ้าง แม้ว่าตามรัฐธรรมนูญของรัสเซียจะกำหนดว่าห้ามมีทหารรับจ้างสังกัดองค์กรใดๆก็ตาม บริษัทก่อตั้งขึ้นในปี 2014 หลังรัสเซียผนวกไครเมียไม่นาน ทั้งยังเชื่อกันด้วยว่าแวกเนอร์อยู่เบื้องหลัง The Little Green Man หรือชายในชุดเขียวผู้ขนเอาอาวุธต่างๆเข้ามาใช้ยึดครองไครเมีย สมาชิกของแวกเนอร์ประกอบด้วยทหารจากชนบทและมีหนี้สินติดตัว นอกจากนั้นในสงครามยูเครนยังมีอาชญากรที่ได้สิทธิพิเศษออกจากเรือนจำมาเข้าร่วม โดยมีเงื่อนไขว่าหากชนะสงครามพวกเขาจะไม่ต้องกลับไปยังเรือนจำอีก ก่อนรัสเซียจะบุกยูเครนในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2022 แวกเนอร์ปฏิบัติการอยู่แล้วในหลายประเทศ แผนที่จาก GIS Report องค์กรสื่อที่มุ่งนำเสนอข้อมูลด้านภูมิรัฐศาสตร์ฉายให้เห็นว่าแวกเนอร์มีส่วนร่วมในความขัดแย้งหลายประเทศ เช่นซีเรียและเยเมน สองประเทศข้างต้นเป็นที่ชัดเจนอยู่แล้วว่ารัสเซียสนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในสงครามกลางเมือง แต่ที่น่าสนใจคือทวีปแอฟริกา แวกเนอร์เปิดปฏิบัติการในลิเบีย ซูดาน แอฟริกากลาง มาลี โมซัมบิก ไปจนถึงมาดากัสการ์ หลายประเทศในแอฟริกาเผชิญกับปัญหาจากกลุ่มกบฏและกลุ่มติดอาวุธต่างๆอยู่แล้วเป็นทุนเดิม หน้าที่ของแวกเนอร์คือการเสริมความแข็งแกร่งทางการทหารและรับประกันความมั่นคงให้กับฝ่ายรัฐบาล ตัวอย่างจากซูดาน ก่อนเกิดสงครามกลางเมืองระหว่างกองกำลังซูดานและกองกำลัง RSF ในเดือนเมษายนปี 2022 แวกเนอร์เป็นผู้ฝึกซ้อมรบให้กับทหารซูดานมาตั้งแต่ปี 2017 ทั้งยังคาดกันว่าแวกเนอร์มีส่วนให้คำปรึกษาแก่กองกำลังซูดานเพื่อหาวิธีครองอำนาจต่อในเวลาที่กองทัพกำลังเสื่อมความนิยมหลังรัฐบาลเปลี่ยนผ่านไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยไม่มีความคืบหน้า ในแอฟริกากลาง ปฏิบัติการปราบปรามกลุ่มจิฮัดที่ทหารแวกเนอร์ร่วมมือกับรัฐบาล ส่งผลให้ทางการตั้งรูปปั้นของพวกเขาขึ้นในกรุงบังกีเมืองหลวง ปลายปี 2021 ในพิธีเปิดรูปปั้น ประธานาธิบดีโฟสแตงอากองตัวเดรา เดินทางมาเข้าร่วมด้วยตัวเอง สะท้อนถึงความสำคัญของทหารรับจ้างรัสเซียในประเทศนี้ รูปปั้นที่สื่อถึงการปกป้องโดยทหารแวกเนอร์ยังปรากฏในพื้นที่อื่นๆ เช่นในแคว้นลูฮันส์ทางตะวันออกของยูเครน หรือในเมืองแพรไรมาของซีเรีย ทว่าการมีอยู่ของทหารแวกเนอร์ในประเทศนั้นๆ กลับตามมาด้วยข่าวการละเมิดสิทธิมนุษยชน คุมขังทรมาน ข่มขืนและสังหาร ความโหดร้ายเช่นนี้เกิดขึ้นกับฝ่ายตรงข้าม รวมถึงชาวบ้านในพื้นที่ชนบทอันห่างไกล ซึ่งยากจะตรวจสอบ
Deepest condolences to Nigeria and to Chad,
ปี 2021 สำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อ สิทธิมนุษยชน
who together lost 6
แห่งสหประชาชาติ ออกมาแสดงความกังวลต่อรายงานการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เพิ่มขึ้นจากกิจกรรมของกลุ่มแวก
Achieved decisive progress in the implementation
เนอร์ ในขณะที่ ข้อมูลจากองค์กร
of the peace agreement.
Armed Conflict Location and Event Data Project ชี้ว่า ร้อยละ 52-71 ของปฏิบัติการทางการทหารในแอฟริกากลางและมาลี ที่แวกเนอร์มีส่วนร่วม กลับมุ่งเป้าไปที่พลเรือน ส่วนในลิเบีย ทุ่นระเบิดและกับระเบิดของแวกเนอร์ก็ฆ่าชีวิตชาวบ้านไปจำนวนมากเช่นกัน เหตุดังกล่าวถูกเรียกว่าเหตุสังหารในมัวรา ตามชื่อเมืองที่เกิดเหตุ จุดสำคัญคือพยานรายงานตรงกันว่า ทหารผิวขาวที่มีส่วนร่วมไม่ได้พูดภาษาอังกฤษหรือภาษาฝรั่งเศส องค์กรแอมเนสตี้ประสานงานให้เจ้าหน้าที่จากสหประชาชาติเข้าตรวจสอบแล้ว และมีแนวโน้มที่เหตุการณ์นี้จะเข้าข่ายการก่ออาชญากรรมสงคราม มากกว่าปฏิบัติการทางการทหาร แวกเนอร์ยังเป็นส่วนผสมชั้นดีของการสร้างความปั่นป่วน เพื่อผลประโยชน์ของรัสเซีย ตัวอย่างจากกรณีที่เกิดขึ้นในมาลี เดือนเมษายนปี 2022 ก่อนที่กองกำลังฝรั่งเศสจะถอนทหารออกจากมาลี ภาพจากโดรนฝรั่งเศสเผยให้เห็นทหารแวกเนอร์กำลังฝังศพจำนวนหนึ่งใกล้กับฐานทหารกอสซีทางตอนเหนือ ก่อนหน้าที่ภาพนี้จะถูกเผยแพร่ออกมา บนโลกออนไลน์มีบัญชี Twitter ที่อ้างว่าเป็นทหารมาลี โพสต์ภาพศพเหล่านี้พร้อมระบุว่า นี่คือสิ่งที่ทหารฝรั่งเศสทิ้งไว้ โพสต์ดังกล่าวมีนัยยะกล่าวหาว่ากองกำลังฝรั่งเศสก่อเหตุสังหารหมู่ และเป็นข่าวปลอมเพื่อดิสเครดิตกองกำลังชาติตะวันตกในแอฟริกา ซึ่งช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่มาลีต้องการถอยห่างออกจากฝรั่งเศส ประเทศอดีตเจ้าอาณานิคมที่ส่งทหารเข้ามาช่วยปราบกลุ่มจิฮัดนานถึง 9 ปี และหลังฝรั่งเศสถอนทหารหมดสิ้นในเดือนสิงหาคมปี 2022 เครื่องบินรบจากรัสเซียก็กรีธาทัพเข้ามาเพิ่มอย่างประเทศนี้ รายงานจาก Council on Foreign Relations องค์กรที่ทำงานด้านการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของสหรัฐคาดว่า ปัจจุบันมีทหารแวกเนอร์ในแอฟริกาอย่างน้อย 5,000 นาย แต่มากกว่าการจับอาวุธปราบปรามกลุ่มกบฏ หรือมีส่วนในการขับเคลื่อนความขัดแย้ง แวกเนอร์ยังสูบเอาทรัพยากรจากแอฟริกา สงครามระหว่างยูเครนและรัสเซียดำเนินมา 16 เดือนแล้ว ท่ามกลางมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจมากมายจากบรรดาชาติตะวันตก สิ่งที่ช่วยให้รัสเซียยังคงขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไปได้คือทองคำ เป็นทองคำจากแอฟริกาที่แวกเนอร์หามาให้ แลกกับเงื่อนไขต่างๆที่ตกลงไว้กับประเทศเจ้าบ้าน เช่นการฝึกฝนทหารท้องถิ่นเป็นต้น ในแอฟริกากลาง ภาพถ่ายดาวเทียมจากบริษัทเอกชนด้านข่าวกรองของสหราชอาณาจักร แสดงให้เห็นถึงกิจกรรมของแวกเนอร์บริเวณเหมืองทองคำ ส่วนการขนส่ง แวกเนอร์ใช้เครื่องบินของตัวเองขึ้นลงที่สนามบินบังกีมาโปโค เครื่องบินมักลงจอดยังสนามบินนี้ทุกวันอังคารและวันเสาร์ ภายใต้การดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด สำนักข่าว CBS ติดตามเครื่องบินเหล่านี้ ระหว่างทางนักบินปิดสัญญาณ แต่ไม่กี่ชั่วโมงถัดมา สถานะของเครื่องบินก็ปรากฏอีกครั้งในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ส่วนอีกลำปรากฏตัวที่กรุงมอสโก เมืองหลวงของรัสเซีย ทรัพยากรแลกกับความสามารถของแวกเนอร์ กรณีนี้ยังเกิดขึ้นกับซูดาน ประเทศที่กำลังวุ่นวายจากการสู้รบระหว่างสองกองทัพที่ใหญ่ที่สุด หลักฐานจากสำนักข่าว CNN และกลุ่ม All Eyes on Wagner กลุ่มที่มุ่งนำเสนอกิจกรรมของแวกเนอร์ระบุว่า พบเครื่องบินของกลุ่มแวกเนอร์บินกลับไปมาระหว่างฐานทัพอากาศฮัฟตาในลิเบีย กับฐานทัพอากาศของรัสเซียในเมืองลาตาเกียของซีเรีย ในช่วงไม่กี่วันก่อนการสู้รบจะเกิดขึ้นในวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมา เหล่านี้คือตัวอย่างของกิจกรรมที่แวกเนอร์ทำในแอฟริกา All Eyes on Wagner เสริมว่า นอกจากทองคำแล้ว แวกเนอร์ยังเข้าถึงป่าไม้ แร่อื่นๆ รวมถึงเพชรด้วย มูลค่าไม่สามารถประเมินได้ และตราบใดที่รัสเซียยังไม่เดือดร้อนจากมาตรการคว่ำบาตรก็ยิ่งบ่งชี้ว่าเป็นมูลค่ามหาศาล ทรัพยากรจากแอฟริกากำลังกลายมาเป็นท่อน้ำเลี้ยงสงครามในยูเครน ในขณะที่สงครามในยูเครนกลับส่งผลกระทบด้านเศรษฐกิจไปยังทั่วโลก รวมถึงทวีปแอฟริกา เมื่อผู้คนยากจนลง หมดหนทางทำกิน ก็มีโอกาสสูงที่พวกเขาจะเข้าร่วม หรือสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธ และเมื่อความไม่สงบปะทุขึ้น รัฐบาลก็จะใช้บริการจากกลุ่มแวกเนอร์ แลกเปลี่ยนกับช่องทางให้พวกเขาเข้าถึงเหมืองแร่หรือทรัพยากรอื่นๆ เป็นวงจรที่รัสเซียมีแต่ได้กับได้ ในขณะที่แอฟริกาอาจสงบขึ้นชั่วคราว ภายใต้ความหวาดกลัวจากอาวุธหนัก ทว่าในระยะยาว ประเทศเหล่านี้ได้ไม่คุ้มเสีย สหรัฐกำหนดให้แวกเนอร์เป็นกลุ่มก่อการร้ายไม่ต่างจากอัลกออิดะห์หรือไอซิส ในขณะที่รัฐบาลรัสเซียปฏิเสธไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มแวกเนอร์ แต่พิจารณาจากต้นทุนมหาศาลและผลประโยชน์เหลือคณา ยากที่บริษัทเอกชนจะเปิดปฏิบัติการได้มากมายในหลายประเทศเช่นนี้ หากคนระดับสูงไม่รู้เห็น หลายปีแล้วที่แวกเนอร์ทำงานเป็นตัวแทนรัสเซียในกลุ่มประเทศที่ความมั่นคงเปราะบาง และหลายปีแล้วที่การมีอยู่ของแวกเนอร์สร้างความปั่นป่วนวุ่นวาย และมีส่วนทำให้ผู้บริสุทธิ์ล้มตาย